เออผมถามว่าคุณชื่ออะไรครับ
ผมถามว่าคุณชื่ออะไรครับ
สวยไหมค่ะ
รู้แล้วครับว่าคุณสวย
รู้แล้วครับว่าคุณสวย
แต่คุณชื่ออะไรครับ
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
สวยไหมค่ะ
อีเหี้ยสวยแล้ว
อีอ่ะสวยแล้วเนี่ย
คุณครับ
คุณครับ
คุณชื่ออะไรกันแน่
คุณชื่ออะไรกันแน่
สวยไหม
ชื่อคุณนะครับ
ชื่อคุณนะครับ
อี กูเลยชื่อสวยไหม
อ๋อขอบใจครับที่เรียกไอ้เตี้ย
ขอบคุณนะครับที่เรียกไอ้เตี้ย
ไอ้เหี้ย
รู้ไหมครับพอเจอคุณปั๊บผมรักคุณเลย
รู้ไหมครับผมเจอคุณปั๊บผมรักคุณเลย
ฮะ หน้าตาเหี้ยๆอย่างเงี้ยมาชอบกู
อะไรนะ
หน้าตาเหี้ยๆชอบกู
ปะโถเมื่อวานกูไปเดินที่ตลาดนัดยังมีคนจำกูได้เลย
จับได้ด้วย
เขายังทักกูเลย
ทักว่าอะไร
เอาลูกชิ้นสักไม้ไหมครับ
นั่นเขาขายลูกชิ้นแล้ว
กูเห็นเขาทักกูก็นึกว่านึกว่าเขาทักกูดิ
อ๋อ เออ คุณครับ
คุณครับ
คะ
นั่งลงนั่งลงเจอผู้หญิงต้องนั่งลงต้องนั่งลงคุกเข่า คุกเข่า คุณครับ
คุณครับ
คะ
คุณน่ะ เปรียบเสมือนพระจันทร์
คุณน่ะเปรียบเสมือนพระจันทร์
ผมเองนะเปรียบเสมือนกระต่าย
ผมอะเปรียบเหมือนกระต่าย
ผมรักคุณจริงๆนะครับ
ผมรักคุณจริงๆนะครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อ
ถ้าคุณไม่เชื่อ
มือของคุณจะเอาไว้ทำอะไรสิครับ
มือของคุณจะเอาไว้ทำอะไรล่ะครับ
ตบไปที่ใบหน้าผมสิครับ
ตบมาที่ใบหน้าผมสิครับ ใช่แล้ว
นี่เล่นมึงเล่นลิเกไม่จริงจัง
ทำไมอ่ะ
เล่นลิเกในเวลาตบนี่ต้องตบอย่างนี้ อย่างนี้เลยตบให้มัน กากากกันไปเลย
ตบยังไงตบแค่
คุณเล่นลิเกไม่เป็นทางไหนอีเนี่ยก็มึงมึนไปหมดแล้ว เล่นลิเกนะให้มันจริงจังกันหน่อย อย่าเอออย่ามาตบลมแรงนี่ไม่เอาเล่นเลยอย่างนี้
จริงจัง
อย่างนี้เลยอย่างนี้
ตบอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องอย่างนี้เลย
ตบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
มึงสอนยังไงให้กูเจ็บตัววะเนี่ย
คุณเชื่อไหมครับผมรักคุณ
คุณเชื่อไหมครับผมรักคุณ
เชื่อค่ะ
ถ้าไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ
มือของคุณสิครับ
อะไรนะ
มือของคุณสิครับ
มือของคุณสิครับ
ทีเดียวอาจจะไม่พอ
ทีเดียวอาจจะไม่พอ
ตบหน้าผมสองทีสิครับ
ตบหน้าผมสองทีสิครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
คุณยังไม่เชื่อ
มึงอ่ะมึงไม่คิดว่ากูเจ็บบ้างเหรอ
มึงจะบ้าแล้วผู้หญิงนะเราต้องอ่อนค่อยก่อนเออ
คุณไม่คิดว่าผมจะเจ็บบ้างเลยเหรอครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อ
ถ้าคุณไม่เชื่อ
ส้นตีนสิครับ
ส้นตีนสิครับ
เทไปที่ใบหน้าผมสิ
ที มาที่ใบหน้าผม
จะทำไม่ได้ ทำไม่ได้
จีบสิครับ
ทำไม่ได้
กูว่ามึงไม่ต้องแล้วแหละ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
เออ
มึงเองใช่ไหม อ่า
คุณครับ
จะจีบ